มาเฟียเย็นชาที่แปลว่าสามีพันธุ์ดุ เขียนโดยอิสระแอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่แปด เจ้าลูกหมูบรูโน่
มี
เจ้าตัวเล็กเดินต้วมเตี้ยมออกมาจากคอกกั้นร้องเรียกหมีมีวิ่งมาหาผมที่ยังคงนอนจมอยู่บนที่นอนร่างเปล่าในสภาพเปลือยล่อนจ้อนนอนขดอยู่กลางแผงอกกว้าง ดีหน่อยตรงที่ราจินดึงเอาผ้าห่มขึ้นมาคลุมให้กันหนาวเมื่อช่วงก่อนฟ้าสว่าง ไงบรูโน่อยากมานอนกับหมามีไหม ผมอ้าแขนรับเอาร่างกลมที่วิ่งเข้ามาหา
มี นอน
ใช่ครับหมามีนอนอยู่แล้วทำไมวันนี้บรูโน่ถึงได้ตื่นเร็วจังเลยล่ะลูกบรูโน่ก็ตื่นธรรมดานายเองนั่นแหละที่ตื่นสาย ผมเนี่ยนะตื่นสายนี่ผมตื่นเช้าที่สุดในชีวิตแล้วนะ ผมร้องเถียงออกไปทันที และนี่ไม่ใช่เพียงการโต้เถียงข้างๆคูๆแต่มันคือเรื่องจริงเพราะที่ผ่านมาตั้งแต่เรียนจบมหาวิทยาลัยผมก็แทบไม่เคยตื่นก่อนสิบโมงเช้าสักทีเว้นเสียแต่พ่อกับแม่บังคับบอกว่ามีธุระสำคัญต้องไปทำเท่านั้นจึงสามารถลากผมขึ้นมาจากเตียงสำเร็จ เฮ้ย คนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องตื่นเช้าทุกคนเลยหรือไง อย่างน้อยคงต้องตื่นก่อนลูกมั้ง ไหล่กว้างยักขึ้นนิดหน่อย อันที่จริงราจินกับผมก็คงคล้ายกันคือเราไม่มีพื้นฐานในความเป็นพ่อแม่มาก่อนแม้ปากจะพูดว่ารับเจ้าหนูบรูโน่มาเป็นลูกแต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่าให้เขามานอนในห้องและหยอกเล่นหรืออุ้มชูบ้างในบางคราวเท่านั้น
ดีดี
บรูโน่อยากนอนกับหมามี daddy เหรอ
อืม ไม่นอน
หน้ากลมใส่หัวไปมาจากนั้นก้าวขาปีนข้ามเราสองคนแล้วกระโดดเล่น หาไม่นอนแล้วมาปลุกทำไมเนี่ย ผมคว้าพลุงปลดมาฟัดด้วยความหมั่นเคี้ยวได้ยินเสียงหัวเราะกรีดกราดแหลมเล็กและรู้สึกสดชื่นขึ้นมาในทันที ผมกับราจินจำใจลุกจากเตียงเปลี่ยนกันไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน แม่บ้านถูกโทรตามให้ขึ้นมาจัดการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแพมเพิร์สให้ลูกชายโดยมีผมไปยืนใกล้ๆเพราะที่ผ่านมาไม่เคยรู้เลยว่าเขาทำกันยังไงพลางนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ระหว่างนั้น เมื่อวานตอนที่ผมพาบรูโน่ไปซื้อเสื้อผ้าเด็กผมเจอเบาะแสอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขา อะไรเหรอ เสื้อผ้าชุดที่บรูโน่ใส่ติดตัวมาคุณจำได้หรือเปล่าพนักงานขายบอกกับผมว่ามันเป็นชุดเด็กรุ่นสั่งทำพิเศษ เจ้าของแบรนด์สั่งตัดเย็บมาในโอกาสสำคัญมีทำออกมาแค่ไม่กี่ชุดเท่านั้นไม่ได้วางขายบนเชลฟ์ทั่วไปด้วยแต่ส่งให้กับลูกค้า วี วี ไอ พี ส่วนที่วางขายก็ราคาไม่ธรรมดาเลย ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าชุดเด็กมันตัวเล็กนิดเดียวราคามันแพงพอๆกับกระเป๋าแบรนด์เนมของผมเลยนะ นายกำลังจะบอกว่า คิ้วเข้มกระตุกเข้าหากันริมฝีปากหยักเม้มทำท่าครุ่นคิดจริงจัง เด็กคนนี้คงไม่ใช่ลูกตาสีตาสาธรรมดาแน่อาจจะเป็นลูกมหาเศรษฐีติดอันดับโลกคนใดคนหนึ่ง แล้วคุณสืบอะไรได้มาเพิ่มเติมหรือเปล่า ฉันให้คนไปค้นข้อมูลดูในมอสโกกับเมืองใกล้เคียงแล้วไม่มีการแจ้งความเด็กหาย ย้อนเวลาถอยหลังไปในช่วงสามเดือนที่ผ่านมา ก็ไม่มีกรณีเด็กเล็กหายลักพาตัวข่าวท้องถิ่นในอินเทอร์เน็ตก็ไม่มี พวกมาซักคงไม่ใจดีซื้อเสื้อผ้าราคาแพงมาให้เด็กที่พวกมันจับมาหรอกอีกอย่างมอสโกไม่ใช่เมืองท่าที่พวกมันใช้ขังเหยื่อก่อนส่งไปขายแรงงานอย่างที่พวกมันทำเป็นประจำ แล้วบรูโน่ก็เด็กเกินกว่าที่พวกมันจะส่งขายด้วย ผมเคยได้ยินชื่อเสียความเลวระยำของมาซักมาตั้งแต่จำความได้รู้ว่าพวกมันเป็นมาเฟียต่ำสถุนทำทุกอย่างเพื่อเงินโดยไม่สนว่าจะใช้วิธีไหนที่เห็นกันบ่อยคงเป็นเรื่องยาเสพติดค้ามนุษย์และอาวุธเถื่อนนานๆทีจะเห็นข่าวว่าพวกมันลักพาตัวเด็กเพื่อค้าประเวณีแต่ก็ไม่ใช่เด็กเล็กขนาดนี้ หรือว่าบรูโน่จะเป็นเด็กพ่อแม่พามาท่องเที่ยวทั่วไป ไม่น่าใช่เพราะถ้าเป็นลูกของนักท่องเที่ยวหายมันต้องเป็นข่าวใหญ่แน่พ่อแม่เขาต้องแจ้งความคงไม่ปล่อยให้ลูกหายไปเงียบๆแบบนี้ คุณว่าเราประกาศตามหาพ่อแม่ให้บรูโน่ดีไหม อย่าพึ่งดีกว่า เรายังไม่รู้ว่าเจ้าลูกหมูนี่เป็นใครพวกมาซักที่ถูกฆ่าตายในบ้านหลังนั้นก็ไม่ใช่แก๊งมาซักกลุ่มสุดท้าย พวกมันยังคงแฝงตัวกระจายไปทั่วทั้งมอสโกและเมืองใกล้เคียงบรูโน่ถูกเจอในห้องใต้ดินในสภาพถูกวางยานอนหลับ นั่นหมายความว่า พวกมันจงใจพามาหลบซ่อนหรือเตรียมขนย้ายพาไปไหนสักแห่งบรูโน่อาจจะเป็นลูกหลานคนสำคัญอย่างที่นายตั้งข้อสังเกตใครสักคนที่ยังไม่ยอมเปิดเผยตัวตน หา ลูกหายทั้งคนทำไมไม่ประกาศตามหามันน่าแปลกนะ มาซักทำทุกอย่างเพื่อเงิน ถ้าเทียบกับเบาะแสเรื่องของเสื้อผ้าอาจจะตีความได้ว่าบรูโน่ถูกจับมาเรียกค่าไถ่หรือจับมาเพื่อแลกกับอะไรบางอย่างอีกฝั่งอาจจะยังไม่รู้ว่าบรูโน่มาอยู่กับเรา คุณลาจินครับมาดูนี่สิ บอดี้การ์ดคนสนิทคนหนึ่งวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาภายในห้อง มีอะไร พวกมาซัก เกิดเรื่องแล้วครับ ผู้ชายคนนั้นเดินนำทางออกไปจากห้อง ผมหันไปพยักหน้าให้แม่บ้านที่กำลังช่วยกันแต่งตัวให้ลูกชายแล้วเดินตามหลังลาจินลงมายังห้องทำงานใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ชั้นล่างติดผนังห้องทำงานนั้นจอทีวีขนาดใหญ่ถูกเปิดค้างเอาไว้ภาพข่าวดังในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมากำลังถูกรายงานออกสื่อแทบทุกช่อง อะไรนะ ผมขยับเข้าไปยืนใกล้หน้าจอตามองภาพข่าวสยองขวัญหูฟังการอ่านรายงานของนักข่าวสาวพอจับใจความได้เพียงคร่าวๆพวกมาซักสาขาตะวันออกโดนบุกเข้าไปถล่มยับ พวกมันถูกฆ่าแขวนคอไว้กับประตูรั้วสภาพศพมันถูกทรมานจนตายแล้วก็ตรงนี้ครับ คนสนิทของราจินกดรีโมทหยุดภาพชี้ให้เห็นสภาพศพอันน่าอนาถซึ่งถูกเซ็นเซอร์ภาพสยองเอาไว้ หากแต่มีส่วนหนึ่งบนร่างกายโผล่พ้นออก บนศพมีรูปสัญลักษณ์ครึ่งวงกลมดูแปลกๆราจินกับผมขยับเข้าไปยืนมองมันอย่างพิจารณาเป็นการกรีดทำสัญลักษณ์จากคมมีดบนผิวหนังมันยากเกินกว่าจะตัดสินว่าไอ้รอยโค้งครึ่งวงกลมนั้นเป็นตัวอักษรหรือสัญลักษณ์อะไรกันแน่ ตัวอะไร ตัว C ตัว W ตัว U หรือว่าครึ่งวงกลมพระจันทร์เสี้ยวอย่างนั้นเหรอ ผมไล่นิ้วไปบนหน้าจอทีวีใหญ่ ในรัสเซียไม่มีแก๊งไหนใช้สัญลักษณ์นี้ หรือว่านี่จะเกี่ยวกับบรูโน่ ลูก้า พ่อเห็นข่าวหรือยังครับผมรีบคว้าโทรศัพท์ออกมากดโทรหาคุณเป็นพ่อในทันที มือกดปุ่มลำโพงขยายเสียงจากโทรศัพท์ให้มันดังจนคนอีกสองสามคนในห้องทำงานได้ฟังอีกด้วย คาวิน เห็นแล้ว ลูก้า พ่อว่าจะเกี่ยวกับเจ้าตัวเล็กนี่หรือเปล่า คาวิน มีความเป็นไปได้แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใครบอกให้ราจินระวังตัวไว้ให้ดี ลูก้า เฮ้เกี่ยวอะไรกับราจินล่ะพ่อราจินเป็นคนช่วยเจ้าเด็กนี่มานะ ผมหันไปมองหน้าหัวหน้าแก๊งดัสตินทันที คาวิน เรายังไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใครเป็นมิตรหรือว่าศัตรูถ้าเรื่องนี้เกิดกับเจ้าหนูนั่นจริงยิ่งต้องระวัง ราจิน คุณพอจะเดาได้ไหมครับว่าเป็นพวกแก๊งไหน ราจินขยับเข้ามาใกล้แล้วกรอกเสียงลงไปยังโทรศัพท์ของผม คาวิน แล้วนายคิดว่ายังไง ราจิน ไม่ใช่พวกมาเฟียรัสเซียแน่คาวิน <laughs> ฉันก็คิดอย่างนั้น ดูแลลูกฉันให้ดีเข้าใจไหม ราจิน ครับ คาวิน ลูก้า ลูก้า ครับพ่อ คาวิน อย่าออกไปไหนคนเดียว เห็นอะไรผิดปกติให้รีบบอกราจินหรือโทรกลับมาบอกพ่อเข้าใจไหม ส่วนเจ้าหนูนี่อย่าเพิ่งพาออกไปให้ใครเห็น คนพวกนั้นแฝงตัวอยู่ในเงามืด เราไม่รู้ว่ามันเป็นใครบ้าง
มี มี มี
เจ้าลูกหมูตัวเล็กวิ่งตุปัดตุเป๋ยิ้มจนแก้มยุ้ยเข้ามาเกาะขา ว่ายังไงอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอไหนมาให้มามีหอมแก้มหน่อย ผมอุ้มเจ้าตัวเล็กขึ้นมาฟัดจูบก่อนจะหันไปยิ้มแห้งให้กับหัวหน้าแก๊งมาเฟียที่ยืนหน้าเครียดอยู่ข้างๆ จะดุผมเหรอ ผมยิ้มเจือนนึกไปถึงคำเตือนของพ่อเมื่อครู่ว่าห้ามผมพาบรูโน่ออกไปข้างนอกแต่เมื่อวานผมกลับพาเจ้าตัวเล็กเดินล่อนไปทั่วห้างสรรพสินค้าแถมยังพาไปวิ่งเล่นในออฟฟิศของราจินอีกด้วย เรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของนาย ก็คนไม่รู้ไม่ได้ตั้งใจนี่ ฉันยังไม่ได้ว่าอะไรนายเลยอีกอย่างที่นายพาเขาออกไปก็ไม่ใช่ไปทำเรื่องเลวร้ายอะไรสักหน่อยถ้าผู้นั้นมีสมองก็ต้องไตร่ตรองได้ ปากไม่ด่าแต่สายตาเชื่อดเฉือนคมกริบ ผมสะบัดหน้าเดินหลบมานั่งเล่นกับเจ้าตัวเล็กตรงห้องนั่งเล่นรวมกับแม่บ้าน ความคิดในหัวยังวิ่งวนกลับไปกลับมาเกี่ยวกับที่มาที่ไปของเจ้าลูกชายตัวจิ๋ว มี เอ๋ มือน้อยเดินลากตะกร้าหวายใบเดิมมาวางไว้กลางห้องจากนั้นตัวกลมป้อมกลับไปนั่งมุดอยู่ภายในก็จะโผล่หน้ายิ้มสดใสร้องจ๊ะเอ๋กับผมเหมือนเดิม ครับจ๊ะเอ๋ ลูก้าฉันจะออกไปข้างนอกคิดว่าน่าจะกลับดึกนะ ผมมองมาเฟียมาดขรึมในชุดลำลองเสื้อเชิ้ตกับกางเกงธรรมดาไม่ได้ใส่สูทผูกเนคไทเหมือนเมื่อวานจึงเดาว่าวันนี้ราจินคงมีธุระเกี่ยวกับแก๊งดัสตินมากกว่าเรื่องธุรกิจสีสะอาด คุณจะไปไหน คุยงานเกี่ยวกับแก๊งดัสติน นายอยู่บ้านห้ามออกไปไหนเข้าใจไหมเดี๋ยวฉันจะรีบกลับ หัวหน้าแก๊งมาเฟียกล่าวจบแล้วเดินหายออกไปจากห้องไม่ได้อยู่รอฟังผมว่าจะตอบรับหรือปฏิเสธคำสั่งนั้น อยู่บ้านเหรอให้ลูก้าเนี่ยนะอยู่แต่ในบ้านอกแตกตายพอดี ผมหันไปจิ้มนิ้วเขี่ยจมูกเจ้าตัวเล็กที่นั่งเกาะขอบตะกร้าหวายมองผมตาแป๋ว สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราและก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับเย้
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio